ถัดไปเนี่ยเราจะมา รับฟังเกี่ยวกับเรื่อง third line therapy นะคะก็เป็น New technologies in management of Overactive Bladder นะคะก็โดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรวีชินทกานันท์ค่ะ น่าคุ้นๆนะคะ เจอกันอีกแล้ว ก็วันนี้ค่ะเราก็จะหลังจาก first line therapy behavioral treatment โดยอาจารย์คมกริตไปแล้วนะคะ แล้วก็ second line therapy โดยอาจารย์จิติมานะคะ การเลือกใช้ยา ทีนี้เรามาดู third line therapy บ้างนะคะ ก็เราก็จะพูดถึงเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่ณปัจจุบันนี้เราอาจจะยังไม่คุ้นหูนัก แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้ใช้การรักษาเหล่านี้นะคะ เหมือนที่แต่ก่อนสมัยก่อน teleconference เราเห็นในไหนคะ เห็นแต่เฉพาะในหนังใช่ไหมคะ แบบเหมือนอยู่ในยานอวกาศอะไรเงี้ย แต่สมัยปัจจุบันนี้ทุกคนใช้ teleconference กันหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ ความไม่แน่นอนก็จะมาเป็นความแน่นอนในอนาคตก็ได้นะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการรักษา Overactive Bladder ด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะคะ สิ่งที่อาจจะเคยได้ยินมาบ้างก็คือเกี่ยวกับ neuromodulation อันนี้เราก็จะไปเปลี่ยนแปลงกันที่ nervous system นะคะ สิ่งที่อาจจะเคยได้ยินก็คือ posterior tibial nerve neuromodulation นะคะ pudendal neuromodulation dorsal genital nerve stimulation นะคะ แล้วก็ sacral neuromodulation ซึ่งอันนี้เนี่ย สิ่งก็เริ่มมีการทำมากขึ้นในบ้านเราเช่นกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสิ่งอื่น ๆ ที่อุ๊ยอันนี้มีด้วยเหรอนะคะ เช่น Botox injection อันนี้ก็คือการฉีด Botox เข้าไปใน bladder นะคะ laser treatment นะคะ แล้วก็ radio frequency device ต่างๆ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงในรายละเอียดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงคือ stem cell therapy ซึ่งเราอาจจะได้ยินคุ้นหูมานานแล้วว่ามันใช้รักษาหลาย ๆ โรคนะคะ แล้วทีนี้ overactive bladder ของเราเนี่ยก็อาจจะใช้รักษาด้วย stem cell therapy ได้เช่นกัน ค่ะ transvesical botox injection นะคะ ก็อันนี้ทาง uro อาจจะทำกันบ่อยนะคะ ก็คือเราใช้ Botox A นะคะ inject เข้าไปที่ กล้ามเนื้อ detrusor นะคะ เพื่อที่จะไปจับกับตัว intraneural synaptic vesicle glycoprotein นะคะ เพื่อที่จะไปยับยั้งการ release ของ presynaptic acetylcholine นะคะ อีก mechanism ของมันก็คือมันจะ ไป down regulate ตัว vanilloid receptor นะคะ ก็จะทำให้ลดอาการของ urgency ได้นะคะ เหมือนที่เราบอกไปแล้วว่า keyword ของ OAB คือ urgency เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีด Botox ก็โดย mechanism of action ของมันหนึ่งในนั้นก็คือลดอาการ urgency แต่ว่า side effect ที่เราพบได้บ่อยก็คือ retention เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกวิธีนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้อง counseling คนไข้เสมอเลยก็คือคนไข้มีโอกาสจะต้องสวนปัสสาวะเอง ถ้าปัสสาวะไม่ออก ถ้าหากเกิด urinary retention ตามมานะคะ แล้วก็อาจจะเกิด urinary tract infection เพราะว่าเป็นการใช้ cystoscope เข้าไปเพื่อฉีดนะคะ อันนี้ทำเป็น office based procedure ได้นะคะ ในปัจจุบันเนี่ยที่ใช้ก็คือใช้ในกรณีที่เป็น refractory OAB ก็คือคนที่เคยผ่าน first line behavioral therapy มาแล้ว ผ่าน second line คือการใช้ยา maximum มาแล้วนะคะ ไม่ได้ผลวิธีนี้ก็เป็นหนึ่งใน option แต่วิธีนี้เนี่ยอาจจะต้องแนะนำคนไข้ว่าเราจะทำทุก 6 เดือนนะคะ หรืออาจจะนานกว่านั้นถ้าคนไข้อาการยังโอเคอยู่นะคะ อันถัดมาอันนี้ก็เริ่มมีการทำในบ้านเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือเป็น InterStim แต่ว่าอุปกรณ์ราคาค่อนข้างแพงมาก ก็หลักแสนนะคะ แล้วก็คือเป็นการฝังอิเล็กโทรดเข้าไปบริเวณ sacrum นะคะ เพื่อไปให้กระตุ้น sacral nerve นะคะ พวกนี้เนี่ยก็คือณปัจจุบันมี 2 ยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อแรกคือ InterStim ซึ่งเราคุ้นหูมาบ้างแล้วนะคะ ก็เป็นเวอร์ชัน2 และณปัจจุบัน success rate นี่ดีมากนะคะ ประมาณ 83%แต่สิ่งที่คนไข้อาจจะไม่ชอบก็คือต้องมานั่งจูนนั่งปรับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็คือต้องทำในห้องผ่าตัด ก็แปลว่าคนไข้อาจจะต้องมาผ่าซ้ำอีกนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาเคลมว่าแบตเตอรี่ชาร์จเนี่ยอยู่ได้ 7 ปีนะคะ แปลว่าทุก 7 ปีก็อาจจะมาต้องเปลี่ยนตัวเพื่อเหมือนเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะคะ แล้วก็อาจจะมีถ้าสมมติว่ามันไม่ work ก็อาจจะต้องมานั่งจูนใหม่อีกรอบก็คือต้องทำในห้องผ่าตัด อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่อาจจะไม่สะดวกสบายสำหรับคนไข้มากนักนะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะเป็น Axonics อันนี้ก็เป็นตัวใหม่หลักการเดียวกันเลยค่ะ ก็คือกระตุ้น sacral nerve เช่นกัน แต่ว่าตัวขนาดของมันเนี่ยขนาดเล็กกว่าตัว InterStim ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เขาบอกว่าอยู่ได้ยาวนานกว่า อันนี้อยู่ได้ 15 ปี ตัวแรกอยู่ได้ประมาณ 7 ปีนะคะ แล้วตอนนี้ปัจจุบันคือทำ trial อยู่เป็น Relax OAB trial ก็คือใช้ฝังตัว Axonics เนี่ยเพื่อรักษา Overactive Bladder นะคะ ณ ปัจจุบันยังเก็บ Data อยู่ยังไม่เสร็จ แต่ว่าเขาทำ prelim analysis มานะคะ ก็ที่ 3 เดือนเนี่ย 73%คนที่ใส่ implant ตัว Axonics เข้าไปเนี่ยบอกว่าดีขึ้นประมาณมากกว่า 50%นะคะ แล้วก็ถามว่ายังเกิด adverse event จาก device related condition เนี่ยก็ยังพอมีบ้างนะคะ 18%แต่ว่าถ้าเทียบแล้วก็คือน้อยกว่าตัวแรก อันถัดมานะคะ tibial nerve stimulation อันนี้ก็อาจจะคุ้นหูบ้างนะคะ ก็คือเราไปกระตุ้นที่ tibial nerve เพื่อรักษา overactive bladder นะคะ อันนี้เนี่ยก็มี systematic review ก็บอกว่า success rate เนี่ยค่อนข้างดีนะคะ 61% นะคะ ส่วน objective success rate ก็คือที่เราอาจจะใช้ pad test หรือว่าใช้ตัวที่เราดู bladder diary มาดูนะคะ ก็คือดีขึ้นประมาณ 60% นะคะ ในการเทียบ randomized control trial เนี่ยเทียบระหว่างตัว tibial nerve stimulation กับ sham ก็คือไม่ได้รับการรักษาเนี่ยพบว่า favor ไปทางการใช้ tibial nerve stimulation นะคะ โดยที่การ outcome เนี่ยดีขึ้นมากกว่า 7 เท่านะคะ ส่วนการเปรียบเทียบระหว่างตัว tibial nerve stimulation กับ anti-muscarinic drug เนี่ยนะคะ ก็คือไม่แตกต่างกันในเรื่องของ overactive bladder parameter ต่างๆ อันนี้เป็นหน้าตาของ tibial nerve stimulation ของรุ่นใหม่ๆนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยก็คือคนไข้จะต้องมาโรงพยาบาล มาทำที่โรงพยาบาลนะคะแต่ว่าคนไข้เนี่ยก็คงไม่สะดวกสบายนักที่จะต้องเข้ามาเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดค้นเครื่องที่คนไข้สามารถใช้ที่บ้านได้ อันนี้เนี่ยก็คือคนไข้สามารถที่จะเอากลับไปใช้กระตุ้นที่บ้านได้เองนะคะ ก็อาจจะสะดวกมากขึ้น แต่ว่ามันจะต้องฝังตัวอิเล็กโทรดเข้าไปที่บริเวณ tibial nerve นะคะ ก็โปรโตคอลของเขาก็คือใช้เวลาการรักษาก็คือ 12 สัปดาห์นะคะ ก็คือเดือนสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ แล้วก็จนกว่าจะดีขึ้น แล้วก็คือพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคนไข้ต้องเข้ามาทำในโรงพยาบาลก็คือต้องมาทุกอาทิตย์ ซึ่งอาจจะไม่สะดวกนักนะคะ ก็คือตัว 2 ตัวเมื่อกี้ก็คือเป็นตัวที่เป็น Bioness กับ Renova นะคะ เป็นตัวใหม่ๆที่อาจจะเข้ามาในอนาคตนะคะ แต่ปัจจุบันบ้านเรายังไม่มีใช้ค่ะ อันถัดไปนะคะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ laser therapy นะคะ ในบ้านเราอาจจะเริ่ม popular มากขึ้น อาจจะเห็นใน YouTube บ้าง หรือว่าใน Facebook โฆษณาต่างๆนะคะ ว่ามีการรักษาด้วย laser therapy ในเรื่องของปัสสาวะเล็ดนะคะ ถามว่าในข้อมูลเกี่ยวกับ overactive bladder เนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ สิ่งที่เครื่องที่ใช้ได้บ่อยๆ ในบ้านเรานะคะ ก็จะมี 2 ตัว ตัวแรกเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีเป็น fractional CO2 laser นะคะ หรือ Mona Lisa นะคะ อันนี้เป็นภาพด้านล่างนะคะ ก็คือจะมีหัว probe ที่สำหรับ 360 องศาสำหรับรักษาพวก atrophy ด้วยนะคะ ส่วนรักษา stress incontinence เนี่ยก็ใช้ probe 90 องศา อีกอันนึงจะเป็น non ablative photothermal erbium YAG นะคะ หรือยี่ห้อ Fotona นะคะ อันนี้ก็จะมีหัว probe 2 แบบเช่นกันนะคะ แล้วก็หลักการของตัวเลเซอร์เนี่ยก็คือไปทำให้เกิด heat accumulation นะคะทำให้เกิดการกระตุ้นบริเวณ vaginal mucosa ทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้น neovascularization เพิ่มขึ้น ในการศึกษาเกี่ยวกับ Overactive Bladder นะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะดูในแง่ GSM เป็นหลักตอน โดยใช้อาจจะใช้ตัว VMI score นะคะ หรือว่าเป็น questionnaire ต่างๆ แล้วก็ในบางการศึกษาเนี่ยจะเป็น female sexual function index นะคะ โดยรวมก็จะบอกว่ามันดีขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่มีการศึกษาโดยตรงที่เกี่ยวกับ overactive bladder ที่จะการันตีได้ว่ามันสามารถช่วยรักษา overactive bladder ได้ คือแต่ในรวมๆ ถ้ามันอยู่ใน genitourinary syndrome of menopause เนี่ยมันก็คือดีขึ้นบ้าง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากไม่มี short term follow up แล้วก็ไม่มี parameter ต่างๆของ urodynamic evaluation เลยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ objective measurement ต่างๆของ overactive bladder เนี่ย เพราะฉะนั้นก็คือยังไม่ได้ recommend ในการใช้รักษา overactive bladder นะคะ ส่วนอันนี้เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะคะ เป็น radio frequency device อันนี้คือใส่เข้าไปใน bladder นะคะ อารมณ์เหมือนกับ เวลาเรา ablate ของ cardio อะค่ะ ที่เป็น เหมือน cardiac ablation เทคโนโลยีคล้ายๆกันนะคะ ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในช่วงการศึกษาว่าจะใช้ตัว ที่กับ cystoscope หรือว่าตัว probe อะไรที่มันสามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า New Euro Transurethral Bladder Partitioning นะคะ หรือ TBP ก็เป็นตัวที่ใส่ตัว radio frequency เข้าไปเพื่อ disrupt ตัว abnormal electrical activity นะคะของตัว detrusor muscle ค่ะ เพื่อใช้ในการรักษา overactive bladder อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าการศึกษามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเฟส1เฟส2 trial นะคะ ก็ อาจจะรออีกสัก 2-3 ปีน่าจะได้มีข้อมูลมากขึ้นในคน อันสุดท้ายนะคะเป็นยังไม่สุดท้ายค่ะ stem cell therapy นะคะ ก็คือเราก็ได้ยินได้ฟังเรื่อง stem cell มาบ้างแล้วนะคะ ก็คือ stem cell เนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง self renewal คือทำให้เซลล์ที่มันเสื่อมสลายไปเนี่ยกลับมาดีขึ้นนะคะ เสริมสร้าง neovascularization มี immunomodulator properties นะคะ แล้วก็ anti scarring ต่างๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังอยู่ใน animal model ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เขามาใช้กันก็คือฉีดไปที่ตัว detrusor muscle นะคะ ยังไม่มีข้อมูลในคนนะคะ อันถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับ magnetic chair นะคะ ก็คือเป็นเก้าอี้ที่ คนไข้สามารถนั่ง แล้วก็จะรู้สึกสั่นสะเทือนนะคะ แล้วก็เคลมว่ารักษา overactive bladder ได้ แต่ในข้อมูลปัจจุบันนะคะก็คือมีการศึกษาใน stress urinary incontinence แต่ใน overactive bladder เนี่ยข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะคะ ในการรักษา stress incontinence เนี่ย ทำให้ดีขึ้นได้ประมาณ 12.5-52.9% ซึ่ง range ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ effect เนี่ยอยู่ได้ชั่วคราว แล้วก็ขึ้นอยู่กับ session ในการทำด้วย ณ ปัจจุบันเครื่องที่มีเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้มานั่งสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะ อย่างน้อยประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะดูว่าการทาง Overactive Bladder ดีขึ้นหรือไม่ ก็ในอนาคตอาจจะมีเครื่องนี้เอาเข้ามา
ดู
ได้ทดลองใช้ที่รามาธิบดีเช่นกันนะคะ
ท่า
ก็ take home message นะคะ ก็ในเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยทุกอย่างยังเป็น third line therapy อยู่ แปลว่าเรายังเลือกให้ behavioral therapy แล้วก็การใช้ยาเนี่ยมาเป็นอันดับแรกๆ ดังนั้นเนี่ยเทคโนโลยีใหม่ๆ เราต้องรอติดตามผลการศึกษาในอนาคตต่อไปนะคะ แล้วก็ส่วนที่เราใช้อยู่อย่างเช่น Botox หรือว่า magnetic chair เราอาจจะเลือกให้เป็น alternative treatment กับคนไข้ที่ใช้ first line กับ second line เราไม่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างต้องดูในอนาคตถัดไปค่ะ ค่ะ จบแล้วค่ะ